7:54 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับผู้ชมครับกลับมาถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการควบรวมกิจการระหว่าง DTAC กับ True หมายเลข3กับหมายเลข2ของตลาดสื่อสารโทรคมนาคมในประเทศไทยซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ เป็นประเด็นซึ่งยังว่ากันอยู่นะครับว่าตกลงหน่วยงานไหนที่จะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ยับยั้งหรือยับยั้งไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด คือ เข้ามาตรวจสอบเพื่อกระบวนการเป็นอย่างถูกต้องว่าทำได้หรือไม่ได้ โดยที่เมื่อวานนี้กสทช.รองเลขาธิการคุณสุทธิศักดิ์ตันตโยธิน ระบุนะครับว่า เมื่อวานนี้เนี่ยทางทรูมาชี้แจงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากดีแท็เมื่อวันก่อน
ค่ะ
คำชี้แจงก็เหมือนกันทุกประการก็คือยังเป็นกรณีที่ไม่ใช่บริษัทรับใบอนุญาต เป็นบริษัทแม่ ไม่ใช่บริษัทรับใบอนุญาตจากกสทช.เพราะฉะนั้น ยังไม่ใช่เรื่องที่กสทช.จะสามารถเข้าไปดำเนินการได้ คุณสุทธิศักดิ์ใช้คำว่าสังคมเข้าใจผิดกันหมด
ว่าเป็นการควบรวมบริษัทลูกของ True และ DTAC
ซึ่งความจริงยังไม่ได้มีการควบรวมบริษัทลูก ถ้ามีการควบรวมก็ต้องมาดูกฎระเบียบกสทช.กันต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้น กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยทางกสทช.บอกโน่นกระทรวงพาณิชย์ ท่านบอกยังไง
ค่ะ
การรวมกันของบริษัทโฮลดิ้งของทรูกับดีแทคต้องให้
ต้องให้คณะกรรมการแข่งขันทางการค้าหรือว่ากขค.เป็นผู้ตรวจสอบค่ะ แต
เดี๋ยว่
ยืนยันว่าผู้บริโภคที่ใช้บริการของ True และ DTAC ยังไม่ได้รับผลกระทบในการให้บริการนะคะ
ใช้คำว่ายังไม่ได้รับผลกระทบ
ยังไม่ได้รับผลกระทบ
ไม่ได้แปลว่าไม่มี
ค่ะและเร็วๆนี้
หรือไม่ได้แปลว่ามี
ค่ะและเร็วๆนี้จะออกข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อชี้แจงกับสังคมว่ากสทช.ไม่ได้มีอำนาจจะเข้าไปจัดการตรงนี้ได้
พยายามจะไล่หาจากกระทรวงพาณิชย์คณะกรรมการการแข่งขันทางการค้ายังไม่เห็นนะฮะ
กขค.
นี่หากันวุ่นวายเลยมีไหม
ค่ะ
กรรมการแข่งขันทางการค้าขอเวลาครึ่งชั่วโมงได้ไหมเนี่ย จะหาให้เจอว่ากรรมการแข่งขันทางการค้าท่านว่ายังไง ไม่มียังไม่มี ขณะที่ในส่วนของ TDRI น้องไบรท์
คุณสมเกียรติตั้งกิจวานิชค่ะประธาน TDRI ท่านบอกนะคะว่าถ้าปล่อยให้มีการควบรวมธุรกิจระหว่าง True กับ DTAC จะทำให้ธุรกิจโทรศัพท์มือถือและโทรคมนาคมมีการผูกขาดในระดับอันตราย
อันตรายเลยเหรอ
ท่านใช้คำว่าน่าเป็นห่วงมากนะคะ
แล้วไงต่อ
ผู้ที่จะได้รับผลกระทบด้านลบเนี่ยจะมีหลายฝ่ายแน่นอนก็คือผู้บริโภคธุรกิจต่างๆที่ต้องโมบายและอินเทอร์เน็ตคู่ค้าของบริษัทธุรกิจโทรคมนาคมอย่างเช่นช็อปต่างๆที่ติดต่อขายโทรศัพท์มือถือให้ค่ายมือถือจะมีอำนาจต่อรองลดลง
ก็เหมือนที่ยกตัวอย่างไปเมื่อวานกรณีค้าปลีกอะ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ได้รับผลกระทบด้านลบด้วยนะคะก็คือเวลาประมูลคลื่นความถี่ครั้งใหม่อะค่ะอย่างเช่นประมูล 6G ในอนาคตคนที่เข้ามาแข่งลดลงรัฐก็จะได้รายได้น้อยลง
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ นี่ TDRI เขามองอย่างนี้ คือทำให้ผมนึกถึง TDRI สมัยที่เป็นหลักมั่นให้กับเศรษฐกิจไทยอยู่ยุคหนึ่ง ยุคนั้นเนี่ยสมัยอาจารย์อมาชยาวรา
ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเราตามดูกันต่อไปครับผู้ชมฮะแต่ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างท่านรัฐมนตรี DES ว่ายังไงเนี่ย คุณชัยวุฒิเนี่ย
คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ท่านบอกว่า มันจะเป็นการผูกขาดได้อย่างไรเพราะว่าธุรกิจมือถือมันมีการแข่งขันกันอยู่แล้วและกำกับดูแลโดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.
อ๋อเป็นเรื่องของกสทช.
เป็นเรื่องปกติท่านบอกอย่างนั้นนะคะธุรกิจมันมีหลายผู้ประกอบการมันผูกขาดไม่ได้อยู่แล้วเขาลงทุนสูงมีต้นทุนประมูลคลื่นความถี่บางประเทศเขามีแค่รายเดียวถ้ามีหลายเจ้าต่างคนต่างลงทุนมันเป็นการสิ้นเปลืองต้นทุนสูงขึ้นประชาชนก็ต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มขึ้นเรื่องนี้มันอยู่ที่การวางแผนธุรกิจรัฐบาลจะเข้าไปกำกับดูแลแค่ว่ามีผลกระทบต่อประชาชนอย่างไร
อ๋อนี่ท่านชัยวุฒินี่มองมุมกลับ คือประเด็นแรกท่านบอกเลยนะฮะไม่อยู่ในอำนาจของ DES
ค่ะ
เป็นเรื่องกสทช. ท่านผู้ชมฮะประเด็นต่อมาท่านบอกว่า
ใช่ ค่ะ
พอเขารวบรวมเขาสามารถลดต้นทุนได้ของมันจะได้ถูกประชาชนจะได้ประโยชน์ ทั้งนี้ ขึ้นอยู่กับการวางแผนธุรกิจและรัฐบาลไม่เกี่ยว จะทำได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาจะไปตกลงกันรัฐบาลไม่มีอำนาจเข้าไปสั่งหรือกำกับโดยตรงว่าให้รวมหรือไม่ให้รวม
ผมว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะเดี๋ยวก่อนเรื่องการควบรวมกิจการของ True กับ DTAC เนี่ยเป็นเรื่องทางธุรกิจนะครับรัฐบาลไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนะครับ แล้วส่วนว่าจะทำได้หรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องทางธุรกิจที่เขาจะตกลงกันต่อไปนะครับรัฐบาลจะไม่มีอำนาจในการจะไปสั่งหรือไปกำกับดูแลเรื่องนี้โดยตรงว่าให้รวมหรือไม่รวมได้นะ แต่ว่าในภาพรวมผมคิดว่าก็ต้องติดตามต่อไปว่าผลของการรวมเนี่ยมันจะส่งผล อย่างไรต่อธุรกิจต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องคอยติดตามต่อไปแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องระยะยาวอ่ะคงต้องค่อยๆดูไปก่อนแล้วกันนะใจเย็นแต่ผมว่าในภาพรวมประชาชนก็น่าจะได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่มีบริษัทโทรคมนาคมที่ให้บริการที่เข้มแข็งนะแล้วก็สามารถ ให้บริการได้ครอบคลุมทั่วพื้นที่นะครับแล้วมีการลดค่าใช้จ่ายในการลงทุนอะไรบ้างเนี่ยถ้าเกิดมีการรวมกันจริงแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีต่อภาพรวมของประเทศนะครับ และส่วนรัฐบาลก็ต้องมีหน้าที่กำกับดูแลอยู่แล้วนะครับ
มันเป็นสองมุมซึ่งเวลาเกี่ยวกับเรื่องข้อกังขาว่าตกลงอำนาจเหนือตลาดครอบงำกิจการไหม มันก็จะมีข้อถกเถียงแบบนี้ มุมหนึ่งเนี่ยเพราะว่าการแข่งขันลดลงทำให้ผู้บริโภคเสียประโยชน์
ค่ะ
เพราะเขาจะกำหนดราคาแล้วลดราคาน้อยเพราะไม่ต้องแข่ง
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งบอกว่า ควบรวมใหญ่ๆเขาสามารถที่จะลดต้นทุน ไปกดดันโน่นกดดันนี่การลงทุนอะไรนะรวมการลงทุนต้นทุนมันจะถูกลงเพราะฉะนั้นจะทำให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์ ท่านผู้ชมเราเห็นยังไง มันก็เป็นสองมุมจริงๆสองมุม
ค่ะ